ไง เป็นคนน่ารักปะคะ
คุณน่า
เป็นคนน่ารักปะคะ
รัก คุณน่ารักค่ะ
ทำเยี่ยมไปข้างดีกว่า
ก็คือแบบ
หืม
เล่นกับอากาศเนี่ยแหละ
หืม
อืม
อืม
ก็เหมือนแบบ อ่าลูกลูกค้าเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรดีคะ
อืม รักน้องนะ อืมจุ๊บกันก่อน จุ๊บกันก่อน อืม
โอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะตักเส้นใส่ถ้วย
อืม อืมน่ารักจริงๆอุ้ย
อืม
จุ๊บกันนะ จุ๊บกันมันอะ
คะก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะรับได้เลยค่ะ
หอมได้ไหมขอหอมได้ไหมขอหอมได้ไหม ขอหอมน้องได้ไหม น้องอย่าหาเรื่องน้องอย่าหาเรื่องน้องอย่าหาเรื่อง รักแม่ป่ะกอดแม่สิ กอดสิรักเปล่ารักไหมคะบอกสิว่ารักไหม
แล้วก็ลูกค้าอย่าลืมคายถ้วยคืน
ดีรักแม่ไหม
รักค่ะ
เราพูดสิอะไรนะหนูรักแม่อะไรนะ
หนูรักแม่ก็รัก
ไอ I love อะไรนะ
อะไรบอกกัน
มาม่าเลย
แล้วดี
มาม่าบอกอันนี้ มาม่าบอกอันนี้เหรอ มาม่าบอกอันนี้เหรอ
โอ้ยแม่ ดู
ดูอะไรคะดูอะไรคะ
ตรงนี้
ทำไมอ่ะทำไม
เร็ว
ดูอะไร
ตรงนี้
ดูอะไร
เร็ว
จะดูอะไร
ดูสิบแปดสิบเก้า
เออมันอัดวิดีโอน้องไง อัดวิดีโอน้องลีไง มันเป็นคนสวยของแม่กัน
อ่า
อืม คนสวยอ่ะ
อ่า อ่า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 
รักนะทำปากเป็ดสิ อุ้ยเหมือนเลย <laughs> อุ้ย ไอ้ทำปากเป็ด เป็ด <laughs> เหมือนเป็ดเลย ทำปากเป็ดสิ ทำปากเป็ดก่อน
เราจะให้ดูความสูงของเตียงปกติเรานอนชั้น
จุ๊บแก้ม ทำปากเป็ดทำปากเป็ด
เราจะสร้างบันไดประมาณ
ปากเป็ดอ่ะ อืม
ประมาณสี่ขั้นถึงจะมาถึงเนี่ย
หมาหมก
แล้วก็ความสูงของบันไดก็ประมาณนี้เดี๋ยวลงไป
อุ้ย อืม อืม อืม
แต่เตียงมันสูงแล้วเนี่ยื
อ ม
น้องมานอนข้างล่างแล้วเรานอนข้างบน
อืม มาใส่เสื้อเร็ว
ก็เดี๋ยวเราก็
ลุกขึ้นมาลิกเอาหัวมาเร็ว
ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็เรามี
เอาหัวมา
เราเป็นคนหนึ่งที่แปลกอยู่นะคือ
อ้า
เห็นช่องแบบนี้เราชอบเข้าไป
นี่มาตรงนี้ ตรงนี้ อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ เค เอฟ ซี อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
เอาที่เร็ว อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี
เอา
นั่งไหนดินั่งดิเอามาดูแล้วเนี่ย มาดูแล้วนี่เร็ว อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ เค เอฟ ซ
เก่งมา
ี ตบมือ
ก
ในในกล้องอะ